ทริปนี้เป็นทริปเที่ยวทะเลครั้งแรกของน้องดาหลาไปเที่ยวยาวถึงหกวันห้าคืนเลยทีเดียวได้พาน้องดาหลาไปเจอทั้งความสนุกความมันความเหนื่อยความรถพังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆบอกได้เลยว่าเป็นทริปที่เสียเงินเยอะที่สุดในชีวิตอยากให้ทุกคนติดตามดูจนจบนะครับรับชมรับฟังกันได้เลย สวัสดียามเช้าครับกับวันที่ฝนตกหนักวันแรกของปีนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันไปเที่ยวทะเลนะครับผมกับเจ้าอเวนซ่าน้องมะลิไม่ใช่สิไปเขาเรียกว่าบักมะลินะครับผมเป็นผู้ชายนะ <laughs> วันนี้จะไปกันทั้งพ่อแม่ลูกนะครับผมแล้วก็มีคุณยายไปด้วยนะครับปลายทางอยู่ที่ชลบุรีหรือระยองวะอ่ะไม่รู้แหละตามแม่บ้านเขาก็เก็บของใกล้เสร็จละครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะออกเดินทางกันนะครับไปสวัสดีค่ะน้องดาหลาโอ้โหหนูพร้อมไหมยังลูกอ่ะหนูพร้อมยังของเต็มเลยไหนของเต็มเลยนั้นไหนใครสวัสดีเป็นยังคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะแต่ก่อนนะไปสองคนนะของ <laughs> คนละกระเป๋าหรือไม่ก็กระเป๋าเดียวกันนิดๆหน่อยๆอันนี้นี่เอาลูกไปด้วยนี่มีอะไรเพิ่มมาบ้างหรือมา
โอ้โหตุ๊กตาหนังสือนิทานของเล่น
พวกชุดอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะ
อืม
ของใช้ส่วนตัวนะครับก็กระเป๋าลูกอ่ะเยอะกว่าของพ่อแม่อ่ะคิดดูใช่ไหมคะของหนูนะเยอะมากเลยหาใครชื่อดาราเย้
โอ้โหพร้อมก่อนใครเลยเหรอคะฮะ Are you ready? Yeah.
เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มออกเดินทางกันละเวลาประมาณสัก แปดเก้าโมงได้นะน้องดาราก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยรู้ว่าจะได้ออกไปเที่ยวนะครับผมออกจากบ้านทีไรก็เป็นอย่างนี้ตลอด
ได้เวลาเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้เราออกจากบ้านมาประมาณสักสามสิบนาทีแล้วค่ะ แวะซื้อของต่างๆเสบียงเต็มรถเลย ใกล้ได้เวลาเจ้าอ้วนนอนแล้ว เจอกันที่โคราชนะทุกคน
ก็ขับไปเรื่อยๆชิวๆนะครับตอนนี้เราจะไปกันที่โคราชนะไปแวะหาเพื่อนปายก่อนเพราะว่าเป็นทางผ่านพอดีส่วนเจ้าสำลีก็ขับดีครับไปเรื่อยๆสบายๆแอร์เย็นๆนะติดไฟแดงไปเขาชี้ให้อ่านตรงนี้นะครับอย่าลืมล็อกกลอนประตูตู้ส่วนเจ้าอ้วนก็ยังไม่นอนคุยโม้กับอาม้าอยู่นะฮะ
And a meow meow here and a meow meow Here meow there meow everywhere meow meow.
เติมน้ำมันครั้งแรกเต็มถังอยู่ประมาณอำเภอพลนะครับ ขับไปสักระยะเราจะเติมเต็มถังตลอดนะ เพราะว่าเกจวัดน้ำมันรถคันนี้เหมือนจะเสียนะครับ มันวัดไม่ได้ เที่ยงแล้วก็แวะกินข้าวกันก่อนครับก่อนถึงโคราชที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลึกลับ แต่อยู่ติดถนน มาครับ ตอนนี้มาแวะทานข้าวกันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลึกลับนะครับ แต่ไม่ค่อยลึกลับเท่าไหร่ เพราะว่า <laughs> อยู่ติดถนนมิตรภาพเลย อีกสิบห้าโลก็ถึงโคราชแล้วนะฮะเนี่ยนั่งรถประจำตำแหน่งทั้งกินทั้งเล่นในนี้เลย อาหารมาแล้วนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นเย็นตาโฟเส้นใหญ่แมงกะพรุนล้วนนะครับผมของปายก็เป็นเย็นตาโฟเส้นใหญ่เหมือนกัน ก็เป็นแบบรวมเนาะของแม่ก็จะเป็น เอ่อเตี๋ยวต้มยำเอ้ยเตี๋ยวน้ำใสนะครับผมเตี๋ยวหมูน้ำใสลองชิมรสชาติดูนะฮะอืมรสชาติเขาจะเป็นแบบออกเปรี้ยวหน่อยแต่ว่า ค่อนข้างเผ็ดนะอืมถ้าใครมากินเนี่ยก็ลองชิมก่อนที่จะปรุงนะครับผม แมงกะพรุนเขาตัวใหญ่มาก นี่ ตัวเบ้อเริ่มเลย อืม
แม่กินยาอย่าง
เด้งกรอบ ตับ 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 ตับ
เลือด
เอาเลือดนี่หว่าถ้าอยากกินเลือดนะ หวาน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 
จึ๊บ
หวาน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 จึ๊มาโอ้โห
ว้าว
นี่คือเมนูพิเศษนะครับ เย็นตาโฟข้าวไข่ดาว <laughs> ไม่ใช่ ดีสั่งมาให้ลูกกินนะ แล้วมันก็เหลือแล้วครับผม
อืม
ก็เป็นหน้าที่ของพ่อพ่ออีกเช่นเคย
แต่ได้ข่าวว่าสั่งถ้วยสองแล้วเนี่ย
เออ อร่อยนะฮะ ก็ไอ้นี่ไง แมงกะพรุนนะ ชอบกินแมงกะพรุน
หนึบหนึบกรึบกรึบ
เออกึดกึดนะครับผมมาร้านนี้ก็มาลองกินได้นะครับเย็นตาโฟแมงกะพรุนนะ อร่อยดีแนะนำนะน้องดาหลาก็กินข้าวเยอะเลย อิ่มแล้ว ก็เดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จแล้วแล้วก็เดินทางกันต่อเลยเนาะไปที่โคราชอะของแท้แท้หวาของแท้แท้หวา มาแล้ว
ค่ะ
<laughs> เกาเหลาแมงกะพรุนอีกถ้วยหนึ่งนะฮะ
อุ้ย
นี่ก็เป็นร้านของเพื่อนปานะครับเขาก็จะปิดให้บริการเร็วๆนี้และอยู่
ใช่
ในเมืองโคราชเลยนะ
เตรียมเซ้งแล้วเพราะว่า
อืม
passion หมดแล้ว
อ่า
ไปทำอย่างอื่น
ประกาศ อ้าว ใครอยู่โคราชก็ติดต่อมาได้นะ ถ้าสนใจจะเซ็งอ่ะ
อ๋อ
อืม
ของแท้เลยเหรอ
อืม ของแท้เลย ของดาหลามารับของขวัญนะลูก
อุ๊ย
กูทำหล่นเมื่อกี้
เอ้ยทำไมเสียงมันนี้ไอ้นี่ป้าขันกระถางใกล้หมด
ไม่เพิ่งใส่แต่เมื่อกี้กูทำตกลงมาจากชั้นสอง
ว้า ว
ดาหลา ลุงขอโทษ ลุงขอโทษลูก ทำหล่น
ฮะ
ชอบเดชอบเสียงเพลงนางน่ะ
อืม
มันต้องใส่น้ำข้างหลังอย่างเงี้ย
หัวเท่จัง เออใส่น้ำด้วยเหรอ
ถ่วงน้ำหนักใช่ใส่ตรงเนี้ย ถอดถอดน็อตมาแล้วก็เติมน้ำ นั่งเลย
หลังจากไปแวะหาเพื่อนแล้วก็ออกมากันประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ คืนนี้เราจะแวะพักกันแถวแถววังน้ำเขียวนะครับ จังหวัดโคราช แวะหาเพื่อนมากินน้องดาหลาปล่อยพลังเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็หลับสนิท เมื่อน้องหลับในรถก็บรรยากาศเงียบกริบ บวกกับบรรยากาศฝนลินๆ แม่มันน่านอนจริงๆ แต่ก็นะ ไปครับขับรถกันยาวๆ
ตอนนี้เราออกเดินทางจากโคราชมาแล้วนะคะ ถึง วังน้ำเขียวแล้ว อีกประมาณสิบกิโลจะถึงที่พัก แล้วก็ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยทุกคน เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ที่พักนะคะ ที่ภูแผงม้าพิมานรีสอร์ท
ฝนตกขนาดนี้พรุ่งนี้เช้าต้องมีหมอกให้เราเห็นแน่ๆเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะครับทุกคน เลี้ยวเข้าไปอีกไม่กี่กิโล แต่ช่วงที่แยกจากทางถนนหลักนี้ทางก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ หลุมค่อนข้างเยอะ ถ้ามาดึกๆก็ต้องค่อยๆมานะครับ ข้างทางซ้ายขวาก็จะมีรีสอร์ทเยอะแยะเลย ร้านอาหารก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ มาถึงแล้วภูแผงม้ารีสอร์ท โหทางเข้าดูดีเชียว อ๋อหนูน่ะตื่นตรงเวลาเลยเหรอคะ พอจะถึงที่พักหนูก็ตื่นมับเลย <laughs> ตื่นมับเลย แต่ทักทายป้ายัง ป้าป้า ป้าป้า มามา หืม เดี๋ยวก็จะได้ลง ไปคาแล้ว อีกแป๊บเดียวลูก มาม่าไปจ่ายเงินอยู่นะ มาม่าไปจ่ายเงินค่าห้องอยู่นะ หืม
แต่ถ้าที่อื่นก็ เอ่อไม่มีที่เที่ยวอะไรครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงโล
ค่ะใช่ใช่
และงานดอกไม้งานดอกไม้ก็ไม่มีแล้ว
ไหนกันจะมุนเข้าอุโมงค์ หวานจือสีปุ้ม
เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วมากับฝนจริงๆ ตอนแรกที่ขับเข้ามาตอนนั้นคือฝนตกระหว่างทาง แต่ว่าพอมาถึงที่พักปุ๊บ คือฝนก็ปล่อยลงมาแล้วนะคะ เหมือนมันกำลังไล่มา ก็ที่พักของเราห้องละ หนึ่งพัน บาท เราจองไว้สองห้องนะคะ
บรรยากาศก็กำลังฝนตกนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เมื่อกี้เราขับมาฝนก็ตกนะ อืม แล้วก็ดูรอบๆ เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่า เอ่อ ตอนเช้ามีหมอกด้วย เพราะว่าฝนมันตกไง
อืม ใช่แล้วยิ่งวันนี้อากาศดีๆ
อืม
พรุ่งนี้เช้านี่น่าจะแบบอาจจะสักสิบองศาปลายๆเนาะไม่เกินยี่สิบแน่นอน
อืม ก็เป็นที่พักสไตล์รีสอร์ทเนาะ ต้นไม้ร่มรื่น
ใช
เดี๋ยวมาไป่ ถ่ายรีวิวห้องพักให้เพื่อนๆดูเผื่อ
โอเค
ใครจะตามรอยมา
แต่ตอนนี้คุณยายอยู่ในห้องพักนะคะ เราเข้าไปข้างในกัน อันนี้เป็นห้อง standard ค่ะ มีที่พักสอง สองเตียงเนาะ ก็มีห้องน้ำ มีที่ล้างมือนะคะ อ่างล้างหน้า แล้วก็มีทีวี มีตู้เย็น มีที่นั่งตรงนั้น ห้องแอร์
ฝ้าเป็นฝ้า ฝ้าไม้ไผ่สาน
อืม
มีทีวี ตู้เย็น
พูดไปแล้ว
อ่ะ
<laughs>
โอ้ นั่งรถมานานแล้ว อ่ะ ปล่อย ปล่อยปลาซะหน่อย
ลงไปเลยค่ะบุ้ม
ปล่อยกบซะหน่อย
ปล่อยลิง ปล่อยลิง
ปล่อยลิง
ตรงนี้ก็เป็นเหมือน
เออ
พื้นเตียงยกสูงนะคะ แล้วก็มีฟูกที่นอนเนาะ ก็อาจจะไม่ต้องกลัวว่าเด็กจะตกนะคะ ถ้าเกิดตอนนอนก็คือขยับตรงนั้นไปชิดกัน
อืม
อืม
อืม อ
<laughs> ดูหน้าคืนซนสิเนี่ย
ม อ๋อข้างเองเลย
หน้าตาแบบ หน้าตาแบบ
จะลี่
ฉัน ฉัน ฉันโดนปลดปล่อยแล้วอ่ะ ฉันเป็นอิสระแล้วอ่ะ โอ้โห
ดึงดึง jumping on the bed ดาดาดาละ jumping on the bed
มาดูห้องน้ำกัน อ๋อ เป็นชักโครกนะคะ แล้วก็มี เอ่อ นี่ ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น มีแชมพู ครีมอาบน้ำให้ โอเค ใหญ่โตก็สมราคานะคะ หนึ่งพัน บาท ถือว่าคุ้มเลยเนาะ
นอนนอนได้กี่คนเขาได้จำกัดไหม
อันนี้ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็สอง ถ้ามีเด็กด้วยก็สามารถนอนได้สามคน
อ๋อคือเขาจำกัดให้แค่ห้องละสองคนใช่ไหม
ใช่ใช่สำหรับห้อง standard นะ ก็จะมีห้องที่พักสี่คนมี เอ่อ มากขึ้นไปอีกยังไงก็ลองถามที่แฟนเพจดู วันนี้ก็เดินทางมาทั้งวันแล้วเนาะ จากขอนแก่นมาโคราชถึงที่วังน้ำเขียวนะคะ
อ่า
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปกินข้าวเย็นข้างนอก เพราะว่าที่เนี่ยไม่ได้มีร้านอาหาร แต่ว่าจะมี เอ่อ อาหารเช้าให้พรุ่งนี้
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวทะเลกันนะคะ
อืม บ๊ายบาย อ่าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย <laughs>